สวัสดีค่ะ ตื่นขึ้นมาทำงานนะคะ ทำข้าวกล่อง ไปฝากขายที่โรงพยาบาลเหมือนเดิม อบไก่อยู่ระหว่างอบไก่ก็จะมาตัดถุง ตัดถุงเพื่อเอาไปรองข้าว รองระหว่างข้าวกับไก่ ถ้าจะใส่ทั้งถุงเลยก็ มันสิ้นเปลือง ตัดออกมาแบบนี้ประหยัด ฝนตกอยู่นะคะ ตอนนี้ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตีสองครึ่งของเมืองไทยนะคะ เผื่อว่ามีเพื่อนต่างชาติ ที่อยู่ ประเทศอื่นก็ดูอยู่นะคะ ตัด ทำงานแต่เช้า ข้าวหุงอยู่ยังไม่ดีด ส่วนไข่ก็ทอดเสร็จแล้วเหลือแต่ เหลือแต่ไก่อบที่ยังไม่เสร็จ วันนี้ทำไม่เยอะเพราะว่า ของของหมด ปลาไม่ได้ไปซื้อก็เลยทำแต่เมนูไข่ เมนูไก่ ไก่อบ ข้าวไก่อบเราเสร็จแล้วนะคะ บรรยากาศดีมากเลย ฝนก็ตก จะมาปิดกล่องข้าวเดี๋ยวเอาไปเอาตาก่อน ต้องใส่แว่นตาขยาย น่ากินมากเลย ข้าวไก่อบนี่แบบ ไก่ชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วก็มีไข่ดาว สี่สิบบาทไม่แพงเลย อิ่มกล่องเดียวอิ่มเลย ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ เดี๋ยวกดปิดให้ เข้าล็อกเข้าก่อน ผักที่ประดับอยู่ก็เก็บจากสวน ปลูกผักเอง เพราะว่าจะได้ประดับไว้ในกล่องข้าวแบบนี้มีสีเขียวจะได้ดู ดูน่าซื้อน่ากินนะคะ ฝนตก บรรยากาศน่านอนมากเลยตอนนี้ ฝนตกตก อืม นี่แต่ถ้าเป็นเราก็ซื้อเลยนะเห็นกล่องนี้ซื้อเลย น่ากินมาก ชิ้นใหญ่ เป็นคนที่แบบ เราชอบกินแบบไหนเราก็ให้ลูกค้าแบบนั้น กำไรนิดเดียว ฝนตกหนักเลย เพื่อนๆได้ยินเสียงฝนตกไหมตกหนักเลย เดี๋ยวสักตีสี่ครึ่งถึงจะออกไปนะคะตอนนี้ก็ตีสามกว่าทำนิดเดียววันนี้เพราะว่าของไม่เยอะ ของหมดไม่ได้ซื้อ บรรยากาศน่านอนมาก นี่คืออบเผื่อไว้กินเองด้วยนะคะ มีไก่กับไก่อบ ไข่ดาว หนัง ติดหนังเลยกรอบๆอร่อย ปรุงรสนิดเดียวอุ้ยหอมมากเลย ฉ่ำ ใช้ส่วนสะโพกไก่จะนุ่ม และมีความมัน หนังอร่อยมากเลย จะเอารถเครื่องออกไปส่งนะคะเพราะว่า จะได้ขับเข้าไปถึงข้างในได้เลยถ้าเป็นรถยนต์นี่ก็ หาที่จอดลำบากมากรถเยอะเช้าเช้า คนเข้าไปโรงพยาบาลรถจะเยอะ เดี๋ยวก็ขอตัวไปเตรียมตัวส่งข้าวก่อนนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่รัตน์พาแซบด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชม และเป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ